ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมอยู่ผม XZEEN TV นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็อาจจะมาแนะนำ trick นะครับผมนะในการลด delay ต่างๆว่าทำอะไรบ้างหมายถึงที่ผมใช้เนี่ยผมทำอะไรบ้างนะฮะในการปรับแต่งไฟล์หรือว่าการปรับตั้งค่าต่างๆให้แบบ เกมตอบสนองไวนะทุกคนนะ สำหรับใครที่ยังไม่ทำก็ดูคลิปนี้แล้วก็ปรับตามนะผมนะผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนนะผมสำหรับใครที่ยังแบบรู้สึกว่า มันยัง delay อยู่อะไรเงี้ยผมแบบทำให้เมาส์หน่วงๆเมาส์ช้าหรือว่าการกดคีย์บอร์ดเนี่ยไม่พิ้วไม่เร็วนะครับผมนะก็ดูคลิปผมเดี๋ยวก็ทำได้เลยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมี trick ดีๆมีอะไรใหม่ก็จะมาแนะนำคลิปนี้ก็ดูผมไปแล้วผมจะอธิบายทีละขั้นตอนแล้วก็ทำให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมไปอย่างแรกนะฮะผมจะบอกว่าการปรับเนี่ยมันจะมี ประมาณ5ขั้นตอนนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะบอกการปรับในไฟล์ก่อนละกันเนาะให้เราเอาไฟล์ออกมานะครับผมเข้าไปที่นี่ครับผมแล้วก็เอาไฟล์ของเราออกมานะผมกด export นะ เลือกไฟล์ที่จะออกมาตั้งค่านะครับผมอย่างเช่นผมจะส่ง standard ออกมาก่อนนะครับผมนะจะได้รู้ครับผมว่าค่าเดิมมันเป็นยังไงแล้วก็เราเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นยังไงนะผมนะส่งออกไปหน้าเดสก์ท็อปนะฮะ พอเราได้ไฟล์ออกมาแล้วนะผม ให้เราทำการคลิกขวานะครับผมนะเปลี่ยนเป็นไฟล์ Notepad นั่นเองคือเปิดมาแบบ Notepad นะทุกคนนะ Open with นะครับผมแล้วก็ไปที่ Notepad แล้วก็กดโอเคไปนะครับผม ให้เราพิมพ์ว่า Ctrl F นะฮะพอพิมพ์ Ctrl F แล้ว ให้เราพิมพ์ว่า X นะครับผม EX นะครับผมนะ First ไปเลยมันจะมาที่อันนี้นะครับผม แต่เราไม่ใช้นี้ผมคืออันนี้เอง Exclusive Delay นั่นเองนะผมเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น1ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า1เนี่ยมันไวที่สุดแล้วนะครับผมคือไม่มี delay อะไรทั้งนั้นนะครับผมนะCopy ไปนะผมพอกด Copy แล้วมาที่ตรงนี้นะครับผมEdit นะฮะ แล้วก็มาที่ Replace นะครับผมนะเข้าไปนะผมแล้วก็ Ctrl V วางไปเลยนะครับผม อันข้างล่างก็ Ctrl V วางไปเลยนะผมตอนแรกมันอาจจะไม่มีอย่างนี้เนาะแล้วก็ Ctrl V วางไปเสร็จแล้วก็ลบไปนะครับผมทำให้มันเป็น1นะครับผม แบบนี้นะฮะเสร็จแล้วกด Replace All เลยครับผม ทีนี้ก็จะกลายเป็น1หมดทุกอันแล้วผมคือมันมีหลายอันมากๆเลยเนาะคือเราทำทีเดียวนะผมแล้วกด save ไปนะผมมาที่ไฟล์แล้วกด save นะครับผมพอ save แล้ว ก็เอาเข้ามาเลยครับผมเอาเข้ามาเหมือนเดิมผมคือimport เข้ามานะผมกด import แล้วไปที่หน้า desktop นะครับผมแล้วเลือกตัวที่เราปรับนั่นเองเอาเข้ามานะครับผมนะ ตั้งชื่ออะไรก็ว่าไป เอาเข้ามาครับผมแล้วเราก็เลือกใช้ไปนั่นเองเนาะแค่นี้นะผมอย่างแรกนะครับ step ที่1นะครับผมต่อไปนะฮะเป็น step ที่2นะครับในการลด delay นั่นเองคือเมาส์และคีย์บอร์ดนะทุกคนนะให้เข้าไปที่ Regis นะผมพิมพ์ว่า RE GIS นะครับผมแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ Regis Editor นะผมกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ทุกคนนะให้เข้าไปที่ HKey Local Machine นะผมดับคลิกเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปที่ซอฟต์แวร์นะผมดับคลิกเข้าไป แล้วก็ ไปหาคำว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนย้อนกลับไปนิดนึงครับผมไปที่HKey current user นะครับผมนะอ่ะ HKey current user แล้วก็เข้าไปที่ control panel นะฮะ นี่ อันนี้นะผมนะ เข้ามา HKey current user นะผมแล้วก็เข้าไปที่ control panel นะครับผมแล้วก็ไปที่คีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่า delay เป็นเท่าไหร่อาจจะเป็น 3 หรือเป็น 2 นะผมให้ปรับเป็น 1 นะครับคือ delay สั้นที่สุดนั่นเองแล้วก็คีย์บอร์ด speed เนี่ยให้เป็นที่ 100 นะครับผมนะตอนแรกอาจจะเป็น 31 หรือ 32 ผมไม่แน่ใจนะผมแต่ว่า 100 นี่ไวที่สุดแล้วถ้ามากกว่านั้นมันอาจจะแบบหลุดไปเลยนะครับผมนะอ่ะมีค่านี้ที่คงที่ที่สุดนะผมคือ 1 กับ 100 นั่นเองของคีย์บอร์ดปรับตามได้เลยนะผมวิธีปรับก็แค่ double click เข้าไปนะครับผมแล้วก็เนี่ยพิมพ์ตรงนี้เป็น 1 นะครับผมนะแล้วกดโอเคไป ตรงนี้ก็เป็นสมมติว่าเป็น 31 อยู่นะทุกคนนะ อ่ะแล้วก็ลบไปแล้วก็พิมพ์เป็น100นะครับผมแล้วกดโอเคไปเท่านี้ก็ delay คีย์บอร์ดแล้วก็ความไวคีย์บอร์ดจะเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เมาส์มาที่เมาส์นะครับผมดูข้างซ้ายนะผมไปที่เมาส์ต่อเลยนะผมมันอยู่ใกล้ๆกับคีย์บอร์ดนะฮะ ก็ปรับตามนี้นะผมค่าข้างบนในนี้นะครับผมนะ ก็ตรงนี้ เมาส์เนี่ยเมาส์ trail อะไรเนี่ยจะเป็น0นะผมนะแล้วก็เมาส์ trail shoot เนี่ยครับผมชุด2นี่ก็เป็น0นะครับเมาส์ shoot ชุดอีกอันนึงก็เป็น0นะครับผมคือตรงนี้ปรับเป็นไงฮะ0 0 0 ตอนแรกมันน่าจะเป็น 6 หรือว่า 10 6 1 อะไรนี่แหละครับผมแต่ว่าปรับเป็น0ไวที่สุดนะครับผมเพราะว่าคนที่เล่น Free Fire ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ค่านี้แทบจะทั้งหมดเลยก็คือถ้าใครรู้การตั้ง regis ตรงนี้เขาจะตั้งค่าตรงนี้เป็น0หมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้เมาส์ smooth และไวขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็เป็น 10 เป็น 4 เป็น 400 เป็น 4 เป็น no เป็น 4 ดูค่าตรงนี้เอาให้เป๊ะๆนะครับผมแล้วก็ปรับตามนี้เลยครับผมวิธีปรับก็แค่ double click เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขแค่นั้นผมเราก็กดโอเคนะฮะตอนนี้เราปรับเรียบร้อยคือการลด delay ของ ทาง Windows ด้วยแล้วกันนะผมนะอ่ะพอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับผม ในสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะฮะ คือการไปปรับในเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดในซอฟต์แวร์ของเราถ้าใครมีเมาส์คีย์บอร์ดที่มีซอฟต์แวร์นะผมอย่างผมเนี่ยใช้ Logitech อ่ะไปเมาส์ก่อนแล้วกันนะผม อย่างแรกเนี่ยผมไปเมาส์ใช่ไหม เข้าไปเลยผมให้ทุกคนปรับ polling rate เนี่ย ให้เป็น1,000นะครับผมนะเพื่อที่มันจะตอบสนองไวแล้วก็ ส่งข้อมูลไวมากที่สุดนะครับผมที่เราจะทำได้นะครับผมนะอาจจะมีแค่นี้จริงๆกับเมาส์นะครับผมนะก็พิมพ์ไปเลือกที่1,000นะครับผมแค่นั้นเองนะผมแล้วก็ ส่วนซอฟต์แวร์คีย์บอร์ดนะฮะก็ไปที่ซอฟต์แวร์ของตัวเอง แล้วเข้าไปที่พวกแบบปรับการตั้งค่านะครับผมนะนี่คือ polling rate อีกนะครับผมให้เราเลือกไปที่ 8,000 หรือว่ามากกว่านั้น ใครมีมากกว่าก็เลือกไปมากกว่า ใครมี4,000 หรือ 2,000 ก็เลือกไปนะครับผมใครมี 8,000 ก็เลือก 8,000 ไปเลยครับผมเพื่อที่เราจะได้กดแล้วก็ข้อมูลส่งไปไวนั่นเองทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะทุกคนนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะลด delay ของ BlueStacks แล้วก็ delay ของทางด้านWindows แล้วก็ delay ของทางด้านซอฟต์แวร์ของเราด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อ่ะมีวิธีหนึ่งที่ทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองคือให้เราคลิกขวานะครับผมไปที่ NVIDIA นะฮะ พอเราไป NVIDIA แล้วทุกคนนะให้เราไปที่ Manage 3D Setting นะครับผมนะ แล้วเราไปที่โปรแกรม Setting นะครับผมตรงนี้ผมจะบอกว่าที่ add BlueStacks 5 ไปในหรือ BlueStacks เวอร์ชันไหนก็แล้วแต่นะครับผมให้เรามาดูตรงนี้ครับผมภาษาไทยน่าจะเขียนว่าเวลาแฝงต่ำนะครับผมคือ low latency mode นั่นเองให้เราปรับเป็น Ultra นะครับผมเพื่อให้มันจะเป็นเกี่ยวกับการให้การ์ดจอเนี่ยไป render ภาพให้ก่อนไป render ข้อมูลให้ก่อนแบบว่าส่งข้อมูลไปจัดการก่อน เพื่อที่จะส่งมาให้เรา มันจะทำให้เราเล่นเร็วขึ้นกับเกมแนวแบบแนวยิงปืนอะไรเงี้ยผมให้ปรับเป็น Ultra นะครับผมแต่ถ้าใครปรับแล้วกระตุกให้ปรับเป็น on นะครับผมหรือถ้ายังกระตุกอีกก็ off ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำถ้าใครปรับไว้ก็ปรับเป็น Ultra ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันช่วยให้ภาพ render ได้ไวแล้วก็ทำให้เราตอบสนองไวขึ้นนั่นเองนะครับผม เท่านี้ก็จะมีการลด delay ต่างๆมากมายด้วยแล้วกันนะผมนะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมี trick ดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำเนาะอันนี้เป็นเรียกที่ว่าการลด delay ทั้งหมดที่เราจะทำได้นั่นเองนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนมี trick ดีๆมีอะไรใหม่ๆผมก็จะมาบอกอีกอยู่ตลอดนะครับผมมีอะไรอัปเดตมาก็จะมาบอกนะฮะส่วนคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are.